สวัสดีครับผมวันนี้พาอ้ายพาน้อง มาเดินตลาดคลองถมอำเภอกุดบากครับ มาซื้อแนวกินแลงครับมื้อนี้นะ เนื้อเสือเป็นตาย่างเห็นว่า
นั่นว่าจังนั้น
ทาไม่นานนะครับพี่น้องไม่ถึง1 นาทีแล้วท่านลองเดินซื้อกับข้าวดูก่อน เดี๋ยวบางคนเป็นไมเกรนอย่างเงี้ยปวดหัวมากๆไม่ดีนะครับเดี๋ยวเป็นเส้นเลือดตีบคนเป็นกันเยอะ
หอยแครง ย่าง
เลือดมัน หนืด
แล้วไปว่าเขานะ โอ้ร้านบัวหิมะ โลละ30กกไหม ไอ้บ่กกไปคิดนี่
ไอ้คนคิดเต็มหื่นนึง
บ่
มาอยู่
เนาะก็ว่ามากก็มาเนาะ
ทั้งลูกทั้งเมียจักไปอยู่ทางไหน
มาประเทินบ่นี่สมพออยู่ร้านมีเห็น
ป้าเมื่ออยู่ปัญหาไปซื้อแล้ว
คือมีนี้
บ่ขาดแต่พัก ซื้อหยังมากินบัดนี้
อันนี้ก็มีเสื้อผ้าเนาะ เอาไหมสู้กันหนาว
ได้ได้เลย
ผ่านกระจิ้มจูมาสิดา โลหนึ่ง
เอาเลยจะงามน้อยๆใหญ่
เอาน้อยๆก็ได้ไม่ต้องเอาน้อยใหญ่น้อยนี่น้อยจำนี้น้อยนี่ นั่นๆๆ
นี่บ่
เออ
ทุกที่บ่
ไม่ต้องเอาสุกเอาแข็งก็พอได้ยำ
กายดูหรือว่า
สั่งมันก่อน
กายเพิ่ง
เอาออก
เอาโลนึงครับ
เออพอดีเลย40 บาท แม่ง
เนี่ยเราไปมองข้ามมันเองนะหัวยาวแบบเนี้ย
เอาเดี๋ยวย่างเดียวเนาะสามจานเนาะ
ก็ในบ้านระยะ
เดี๋ยว
เลือกเอาในโฮมเอาในนี้เอาอย่างเดียวนี่ครับนี่
50 บาทครับเอา3 จานนะครับ
สามจาน50หรอวะ สามจานนี่แหละ
บางคนเป็นเชื้อราจมูกเล็บอย่างเงี้ย ลองคันๆนะ4 วันนะครับลองเป็นแผ่นเลยนะ มานี่ครับหน้าปวดเข่าอย่างเงี้ยเดินไม่รอด
ราดพริกไทย
เจ็บถึง
ครับราดเลย
ได้เลยเหรอ
บางคนเดินตอกแตกตอกแตกนะครับพี่น้องก้าวขาแทบไม่ออกบางทีเดินแล้วเจ็บฝ่าเท้าเป็นลมชักให้ได้นะดีแล้วไปบอกต่อด้วยเก็บเบอร์โทรให้ดีแล้วกัน บางคนปวดไหล่อย่างเงี้ย จะเป็นโรคเกาต์เงี้ยกินเป็ดกินไก่แล้วปวดนะเจอกันเลยนะครับ
ไก่ตัวละ 100 อุดหนุนได้
เดี๋ยวตอนนึง
เสือร้องไห้
เดี๋ยวตอนนึง
ไม่เป็นนะครับ
นี่พี่
<laughs>
ชื่อพี่
โลหนึ่งครับ
แก่บางมีอาการปวด
ตอนนี้โลอยู่มั้ง
เดี๋ยวให้แล้วนะครับมันกินไม่ได้ อย่าเอาให้อะไรนะ
ให้แน่นอนเถอะ
ยอม ยอมมีหาดเนี่ย
ในการนี้เนาะ ตลาดคลองถมกุดบาก เสือร้องไห้ หวานๆเลย
เปรี้ยวยังบ่ครับ
โอ้ยอย่างเนื้อเสือ กระจวาด
มันสิมีหูดัง มันพ่อกับเซียนแล้ววะ
อืม
ถ้ารุ่นน้องสมัยมัน
ตายเลย มีเดียมแลบ่นี่ โอ้ยสุกคักโพดนี่ นะโอ้ย
โพดอะพอดีละเว้ยนะ
จำแจ่วคม
ที่กิน
ชิมมา ชิมมาคำหนึ่ง นี่การ แซ่บ
เสียงยำก็ได้
เสือให้มีให้
การอ่อนอยู่
เสือไม่ให้แต่คนให้
บ่ะ แซ่บจะได้ โอ้ที่การฮะนี่ อ่อนอยู่ มาเด้อน้องเด้อ การ การแซ่บๆ